Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะ <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นเลยนะไม่มีเวลานะ ก็มีแพ็คมากมายเลยนะก็อย่าลืมกันนะเย็นนี้นะผม2 ทุ่มตรง กับศึกระเบิดฟาร์มมันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมนะ ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือไตรเซราทอป gen 2นะผมนะก็จะเป็นการประกาศทวงแค้นอีกแล้วแหละสำหรับผมนะผมแต่สำหรับทุกคนผมไม่รู้นะ <laughs> อัตรา drop แบงค์500 500 500นะครับผมนะ ก็จะต้องดวลกันจัดๆหน่อยนะถ้าใครอยากได้ตัวนี้ไปตัวนี้เอาสามารถเอาไปสร้างเป็น ดาโคเซราทอปได้นะผมโอเคดังนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่จัดเลยทีเดียวนะพลาดไม่ได้ <laughs> อ่ะก็ก่อนที่จะไประเบิดศึกลีกกันในเย็นนี้นะผมก็มีแพ็คมากมายเลย แต่มีแพ็คเดียวที่ผมแบบว่าจะพลาดไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่า3 วันจะต้องต่อสู้อย่างดุเดือดเพราะมันก็เหลือเวลา3 วันนะ3 วันที่ต่อสู้อย่างดุเดือดนั่นก็คือลีกนะผมดังนั้นมาเล่นแพ็คนี้กันก่อนนะผม Clash of Titan นะผมก็ปลดล็อกSPHENACODON นะผม อัตรา drop แบงค์500นะผมไปลุยกันดีฝ่าสู้ปลดล็อกกันดีฝ่านะครับผม สำหรับเช้านี้ไม่เช้าเท่าไหร่ละจะเที่ยงแล้ว <laughs> เราจะต้องมีน้ำที่มันแบบ ทรงพลังเลยนะทรงพลังในที่นี้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เอาพืชตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ต้องจัดเลยนะถ้าไม่จัดไม่ได้นะผมโอเคเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวที่2แน่ๆตัวที่2มี damage โอ้ยน้อย อุ้ยตัวนั้น damage เยอะเอ้ยรับได้ทีนึงไม่เท่าไหร่นะผมโอเคไปลุยกันดีกว่านะครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่มาถึงก็เจอตัวโหดเลยทีเดียว ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาซ้ำเราตายนะผม <laughs> ตายแน่ๆนะผมซีโคดอนโตนาทัศน์นี่โหดจะจัดเลยทีเดียวดูดิมีต้อง 2,651 นะ บ้าที่สุดเลยนะผมไม่โจมตีตาม step ของเขาเลยทีเดียวนึกแล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนี้นะผมเอาป้องกันหนึ่ง แล้วทำไมไม่ปรึกษาฉันชิบหายแล้วโดนมันโจมตีหนึ่งผมตายเลยนะไม่โจมตีนะผมว้า ผ่านไปได้อย่างสวยโรน <laughs> โอเค stack ผมครบแล้วนะผมเนื่องการที่ stack ผมครบนี่ผมก็จะไม่กลัวการปะทะใดๆทั้งนั้นโจมตี3โอเคผมดับดิ้นแล้วก็ต้องดิ้นรนกลับบ้านไปไม่ต้องดิ้นรนหรอกที่เขาหามออกไปเองนะผมมา ดวลกันหน่อยด้วยพี่เฮที่วิวัฒนาการแล้วขนาดวิวัฒนาการแล้วยังต้องโจมตียัน3เลยนะผมตายซะจัดการมันพี่เฮ ทีบหน้ามันนี่นะเรียบร้อย <laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้วมีต้อง1,200เนี่ยแต่แกก็ต้องโจมตีฉันจัดๆเหมือนกันกว่าจะล้มฉันได้โจมตี4โอเคผมตายไปนะผม เป็นตัวที่ไฮบริดมาเพื่อ เป็นแทงสายเนื้อที่โหดจัดโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ต้องโจมตี4เลยนะผมผมรับได้ทีหนึ่งนะป้องกัน1 2 3สบายมาวัดใจกันกับทีเร็กบานแฉ่งตัวสุดท้ายนี่นะเอาซิ <laughs> ยังไงผมก็ยังได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะผมด้วยการที่เราเหลือ stack หนึ่งไงก็เป็นสูตรที่พวกมันชอบใช้ยังไงล่ะเราจะใช้สูตรนี้ในการสยบมันมาเลย โจมตีสี่โอ้โห งับไม่ตายนะผมโอเค <laughs> จัดการมันได้แล้วลูกรักของฉันปัตโตสุกัสอย่าเอามันไว้ไอตัวอย่างเงี้ย ผิดแปลกแหวกแนวงับเขาให้เรียบร้อย หมาน้ำที่โคตรแข็งแกร่ง โอ้โหได้75เลยอะ สุดจัดเลยทีเดียวเหลืออีกต้อง4ยกนะผมดังนั้นเลยต้องคำนวณให้ดีโอเคไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เราก็ต้องเอาน้ำไปตัวนะไงมันดาโคเซราท็อปออกมาแล้ว <laughs> อย่างที่เราพูดไว้ไม่มีผิดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะอย่างน้อยๆมี 2,500 นะผมแล้วก็ มันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วยังไงมันต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ามันต้องกลัวเราอะมันต้องกลัวเราบ้างอะ เอามี 4,000 เนี่ยเยอะเลยนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันบาริโอเนตนะผมแล้วก็ต้องมีน้ำที่ชำนาญการเลยนะ 4,000 กับ 5,000 นะผม 4,000 กับ 5,000 เดี๋ยว มีน้ำตัวไหนที่อุ้ยยังเหลืออีกหลายยกเลยนะไม่ได้นะถ้าเราใช้สิ้นเปลืองไม่ได้นะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคแค่นี้ก็ น่าจะไหวโลนแล้วน่าจะอยู่ได้นะผม ได้ไหม ได้ดิเรานี่มันปักหลักท้าชนอยู่แล้วผมไม่มั่นใจนะผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ไปก็แล้วกันโอเคเลย กลัวเก็บ stack ไม่ได้นะผมก็เลยต้องแบบว่าทำการเปลี่ยนสักนิดนึง มี 1,400 โอเคมี 1,400 อ่ะเก็บไว้ <laughs> เก็บ stack ไว้ ไม่กลัวได้ไงทั้งนั้น ดาโกเซราทงละท็อปอะไรโจมตีเลยว่าโอเค อย่างนี้ก็เล่นง่ายเข้าไปใหญ่นะผมโอเค <laughs> ฉันรับได้ทีหนึ่งพร้อมกับ stack ที่ท่วมท้นโอเคมาเลย เจ้าทีเล็กกระดองเต่ามาเลยเปลี่ยนตัวนะผมโอเคเข้าทางเราสุดๆเลยถ้าเปลี่ยนตัวอย่างเงี้ย อันแน่ไม่โจมตีด้วยไม่ธรรมดานะผมแต่ว่าพอแล้วผมพอแล้ว stack ก็รอมันเปลี่ยนตัวเนี่ยแหละโอเคป้องกัน1ไปแล้วนะผมมีแค่3 <laughs> แต่แกโจมตีกิ๊กก่อยแล้วก็ฉันไม่ตายจะบอกให้นั่นไงโจมตีหมดแม็กเลยนะผม โหดจริงๆเลยทีเดียว ถือว่าต้อนรับ การมาของ ไตรเซทอป gen 2ใช่ไหมเลยปรากฏตัวทันทีเลยทีเดียว ป้องกัน1โอเคพอแล้วเหลือไว้เพื่อน4นะผมตบมันไม่ตบนะครับไม่โอ้ตบว่ะกระโดดไฟมือเลยนะผมตามสไตล์ raptor แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ raptor นะ <laughs> โอเคเนี่ยตัวนี้แหละตัวผสม raptor มา <laughs> มา ไม่โจมตีโอเค ไม่ดักนะผมเพราะว่า จะดักไปทำไมอ่ะเพราะว่าเรารับ damage ไม่ได้เลยแม้แต่ตาเดียว <laughs> แม้แต่นิดเดียวเราก็รับ damage ไม่ได้มา โจมตีสี่นะดักได้ซะงั้นนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจดักนะผมเสร็จเถอะอินโดมินักเล็กเจน2ถ้าแกอยู่ข้างฉันแกอาจจะชนะก็ได้ฉันจะบอกให้ ตายซะอย่าอยู่เลยกระโดดข่วนหน้ามันนี่นะจังหวะก้มหน้ามาพอดีนะผมเสียหลักล้มไปเลยทีเดียวโดนข่วนตา <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ กิฟโลเน็กกิฟไทโรเน็ก <laughs> โดนเลยนะผมทีเล็กกระดอง กัดผมกระเด็นไปเลยทีเดียว <laughs> แกต้องสยบแกจิ้งจกน้ำของฉัน ให้มันรู้ถึงอานุภาพความเล็กพริกขี้หนูของฉันงัดตัวนั้นสลัดสินะงับเขาให้เรียบร้อย 16,000นะผมอะไรก็ต้านทานพลังการโจมตีครั้งนี้ไม่อยู่โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมผ่านไป2ยกโคตรจะเดือด <laughs> ไม่รู้จะเดือดไปไหนอ้าวยกต่อไป พืชต้องมาแล้ววะอาการนี้ เราต้องมีนกนะ เราต้องมีนกสักตัวนะ อุ้ย1,200เองไม่เท่าไหร่นะผม เรามีนกตัวที่มันไอ้นั่นกว่านี้ไหม 1,200ตัวนี้ไปตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันเปลี่ยนหนีวะผมลืมไปนะทุกคนมันจะเปลี่ยนหนีนะดังนั้นเราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งก่อนนะไม่ให้มันเปลี่ยนหนีนะผมการที่เรามีพืชสักตัวไม่ให้มันเปลี่ยนหนีเอาตัวนี้โอเค โลนจะจัดแล้วก็เราต้องมีนกสักตัวหนึ่ง 5,500 ใช่ไหม 5,500อุ้ยนกเรามีน้อยมากเลยนะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผม อุ้ยมี3ตัวไม่เท่าไหร่ แล้วก็เราต้องมีพืชที่โหดเลยนะ พืชที่โหดใช้ไปแล้วด้วย <laughs> อุ้ยแต่มันมี 7,000 เลยนะ 7,100 กับ 7,200 นะผม โอ้บ้าที่ผายเลยทำไม damage มันล้นถล่มทลายอะผมเอาตัวนี้ไปแล้วกันโค่นได้หมดแหละเชื่อเหอะลุย มาเพื่อการที่ไม่ให้มันเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่ให้มันเปลี่ยนหนีนะผมโอเค มาเลย <laughs> กงโกสุคัต ฉันก็มีนายเหมือนกันแต่ไม่มีนายในเลเวลนี้โอ้โหสีมันสวยเหมือนกันนะเนี่ยโอเค ไม่โจมตีว่ะบันไลแล้วไง <laughs> ฟาร์มบันไลเกิดแล้วทีเดียว เอ้ยป้องกันก็ ไม่ส่งซิกซะหน่อยจะได้ป้องกันมั่งนะผมลุ้นไม่ให้มันโจมตีนะไม่โจมตีว่ะโอเค stack เราเต็มอุ้ยข่าวนี้ Cat of Titan ฝั่งนู้นใจดีจะจัด เรียกว่าใจดีมากเอาแล้วไงเห็นไหมถ้าโจมตีก็แก๊กฉันไม่ตายนะจะบอกให้ อ๋อไม่โจมตี เมื่อไม่โจมตีต้องดักนะไม่ต้องนะไม่ต้องเดี๋ยวมันดักตัวมันเอง อันน่าป้องกัน3เสร็จเราสิครับทีนี้ โดนดักโดยไม่รู้ตัวนะผมมา ไม่โจมตีว่ะโอเคไม่โจมตีก็เราก็โจมตีมันไม่ได้นะ300นี่ ล้มมันไม่ได้เลยทีเดียวแล้ว ป้องกัน4นะผมโอเค ปัดเป่าไปก่อนเป่าลังฟานไปก่อนเอาเล็บเอามือปัดไปก่อนยังไงมันทนได้อีกไม่นานหรอก <laughs> มันไม่มีทางทนได้พูดเลยทั้งเลือดทั้ง damage มันเยอะกว่าเรามันต้องโจมเราสักตาใดตาหนึ่งดังนั้นปัดไปก่อนมันเห็นภาพที่แกนโนเคยตายมาแล้วตอนที่วิ่งสุ่มสี่สุ่มห้ามา นั่นไงเห็นไหมมันเลยไม่กล้าโจมไง สุดท้ายโจมก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะผม stack มันหมดไปโอเคสบายมาก <laughs> นกแดงของฉันต้องฟาร์มอุ้ยต้องโจมตียัน4เลยทีเดียวนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อน3นะผมโอเคจิกมันนกแดงนี่ไม่ใช่บิดแดงนะผมแต่ตัวสีแดงไงเอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ไอตัวปัญหา2ตัวข้างหลังนี่สิ 7,100 กับ 7,200 บ้าบอที่สุด เอาไม่โจมตีผมด้วยอ่ะไม่โจมตีอย่างเงี้ยเราจะต้องเก็บไว้เป็นอาวุธลับไหม ว่าสงสัยต้องเก็บไว้เป็นเอ้ยต้องล่อหลอกให้มันโจมตี <laughs> นี่คือการล่อหลอกให้มันโจมตีนะผมโอเคมา ไหนป้องกัน4โอเคทีนี้แหละนี่คือการล่อหลอกให้มันโจมตีนะผมมันจะโจมไหมผมอยากรู้เหมือนกันโจมตี4โอเค โดนล่อหลอกนี่อย่างรอดนะผม แต่การจะโจมตี 7,000 นี่เราต้องโจมตีหมดแม็กเลยดังนั้นไม่เอานะเปลี่ยนตัว โอเคสบายโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โจมตี5เหลือไว้เพื่อน2ยิ่งสบายก็ไปใหญ่ จิกมัน เอ้ยไม่จิกด้วยนะผมเอาขาข่วนก็ให้นะผมเอ้ยเรียบร้อยไปแล้วมาแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> ไพโอโลโบจีเนียโจมตี4ผมตายนะผมเอื้อกระเด็นกระดอน <laughs> แต่ฉันพอแล้วในการที่จะล้มแก แค่มี5เท่านั้นก็พอแล้วสำหรับ stack ในการที่จะโค่นล้ม มา <laughs> อย่าอยู่เลยตายซะเถอะ ฟาดหางใส่มันนี่นะฟาดเข้าหน้าพอดีนะผมเข้าเบ้าตาเรียบร้อยเลยทีเดียว แข็งแกร่งมากพืชตัวนี้ ความจริงนี่มันเป็นCat of Titan เราแย่งกินเนื้อกันใช่ไหมความจริงแล้วน่าจะเอากินเนื้อมาทั้งหมดเลยนะฝั่งนู้น <laughs> มันจะง่ายไปไหมผมว่ามันง่ายเกินไปเพราะว่าเราสู้ปลดล็อกการ์ดวิบวับนะผมเอาแล้วไง3ท่าสมบูรณ์นะผมตายแล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้กับมันเนี่ย เอาตัวนี้อ่ะผมเอาอินโดมินัสเล็กไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวที่น่ากลัวน่าจะเป็น มันก็น่ากลัวทุกตัวแหละวะ <laughs> น่ากลัวทุกตัวแหละไม่มีตัวไหนที่มันไม่น่ากลัวเลยอ่ะ5,000โอ้โหตัวสุดท้าย 8,000 เลยนะแต่ว่าจาก990เลยนะ สงสัยไม่ได้ว่ะผมจะต้องเอา161ไม่ได้ว่ะผมต้องเอาตัวนี้ออกมานะ161นะผมแล้วก็ต้องมีน้ำ ที่เก่งกาจเลยนะสักหนึ่งตัวนะผมเอาผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปไม่งั้น damage น้อยเกินไปล้มไม่ได้นะผม อ่ะได้แล้วแหละ น่าจะไหวโลนอยู่ได้แน่นะ <laughs> อ่ะลุย ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะผมลุยแล้วนะผมมาเลย <laughs> ให้มันรู้ถึงความที่เราจะพ่ายแพ้มั่งอ่ะผมเก็บ stack ไว้หนึ่งนะผมเอาเซ ยังไงเราก็ได้เปรียบตรงที่ว่าเราสามารถเลือกธาตุได้นะผม อันแน่มีโอ้ยมันเปลี่ยนแบบผมงงเลยเนี่ย เอ้ยโจมตีหนึ่งโอเคผมยังอยู่ได้นะผม หน้ามันมีสอง ถ้ามันเปลี่ยนตัวมามันจะล้มเราไม่ได้ ป้องกันหนึ่ง เหลือไว้เหลือไว้โอเค ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆเราโจมตีสองโอเค เอ้ยยังอยู่สบายจิตใจ <laughs> เรามี5แล้วนะผม ป้องกัน3 ป้องกัน3ไม่ป้องกัน3เด้ป้องกัน1ป้องกัน2ก็พอแล้วก็เหลือไว้3 <laughs> ตอดมันไปเรื่อยๆเอาสิ <laughs> จนกว่าจะแตกเราจะครบอ่ะเอาสิโจมตีมาแล้ว เอ้ยมันไม่เก็บ stack เลยเราเหลือ60เท่านั้นอินโดมินัสเล็กโอ้ยไม่ได้ว่ะเปลี่ยนตัว แต่เข้าทางเราแล้วนะผมเก็บ stack ได้อย่างไม่คาดคิดอ่ะโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4สบายตายซะอย่าอยู่เลย กัดมันไม่กัดด้วยนะผมนี่เอาปากตีเลยทีเดียวมา <laughs> ซิลโมโนดอนมาเลยไม่ว่าแก damage จะเยอะแค่ไหนแต่ฉันมี stack ฉันไม่กลัวอยู่แล้วบังคับมันโจมตี4ซะด้วยนะผมโอเค <laughs> ชนะได้ด้วยอินโดมินัสเล็กนะผมไม่พีชีพด้วยอินโดมินัสเล็ก เป็นพระเอกเลยทีเดียวเป็นทั้งต้องเรียกว่าเป็น ทั้งแท้งแล้วก็ทั้ง carry ไปในตัวเลยนะผมไม่ธรรมดาจริงๆ สุดจัดนะตัวนี้นี่นะออกมาครั้งที่2ตัวนี้นี่ก็ยังชนะได้อยู่ดี <laughs> ว่าแกต้องใส่เต็มแหละถ้าแกไม่ใส่เต็มแกโค่นฉันไม่ได้อย่างแน่นอน <laughs> พูดเลย ไม่ใส่นะผม ไม่ใส่เราก็ไม่ใส่เหมือนกันนะผมป้องกันเอาไว้ อันแน่ <laughs> ว่าใส่แค่3ล้มไม่ได้นะผมคิดไว้อย่างน้อยๆต้องโจมตี4นะเดี๋ยวล้มได้นะผมเอาแล้วสบายมือ <laughs> อ่ะเก็บไปนะผมตัวนี้เอาพี่อินโดมินัสเล็กออกมานะผมเพราะว่าแขนจัดๆเลยทีเดียว เป็นแทงแถมยังไม่พอโดนเหยียบย่ำศักดิ์ศรี แต่คิดว่าคนอย่างฉันจะกลับมาพังงาดอีกไม่ได้ใช่ไหมตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะแขนจะจัดตบ2ทีงับหน้าเขาให้เรียบร้อย 21,000 นะผมโอ้ยโหดจัด สะใจสุดๆอ่ะโอเค อ่ะมายกสุดท้ายแล้วครับกับการรับการ์ดใบนี้ไปนะผมว้ายกสุดท้ายกับง่ายก็มี <laughs> มันได้อย่างงี้ดิ เราจะต้องเอาน้ำไปสักตัวหนึ่งนะผมเอาแค่ตัวนี้ไปก็สบายแล้วสบายโลน รับ damage ได้สบายๆแล้วก็เราต้องมีนกสักตัวหนึ่งเผื่อมันเปลี่ยนมานะผมแล้วก็พอเรามีนกแล้วเราก็ต้องมีน้ำอีกตัวหนึ่ง <laughs> ต้องเน้น damage เลยว่ะน้ำตัวสุดท้ายนี่ ฝั่งนู้นก็มีเลือด 5,000 กับโอ้ยสบายเอาตัวนี้ไปเรียบร้อย ไหวแน่นะ <laughs> ไหวแน่นะรับ damage ได้ไหมรับได้ไปเลย มา <laughs> เจ้าโพมาสไปนัท โอ้ฝั่งนู้นแม่งเล่นแต่ไฮบริดอย่างเดียวเลยอะบ้าบอบ้าบอโรงเรียนจีนจริงๆอ่ะผมไม่ป้องกันด้วยนะผม ใช้สูตรเดิม <laughs> ถ้าแกคิดจะโจมตีฉันอย่างเดียวแล้วก็แกเข้าทางฉันอย่างเดียวอ่ะโอเค เฮ้ยแต่เรารับ เราไม่ได้แล้วอ่ะเราได้ทีเดียว <laughs> เราได้ทีเดียวเท่านั้น1 2เหลือไว้1โอเคก็ยังรอดนะผมโอ้ยรู้งี้ โอ้แต่ป้องกันก็ไม่ดีอะไม่สวยไม่สวยอย่างเงี้ยสวยละสวยพี่สวย <laughs> เอ้ยสวยพี่สวยโอเค ทีนี้เรายอมตายไหม เรายอมตายน้ำมันจะล้มยากนะต้อง 5,100 นะผมเราตายไม่ได้นะผมเราจะป้องกัน1 2 3แล้วเหลือไว้1นะผมโอเคสู้ตาม step ไปเมื่อมันสู้ตาม step เราก็จะเล่นตาม step นะผมเอาเปลี่ยนตัวว่ะ โอ้โหเปลี่ยนกลางคัน เฮ้ยโจมตี1ด้วยบ้าบอที่สุดโอเคอย่างนี้ก็เข้าแผนเราอยู่ดี <laughs> ฉันต้องการให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจะบอกให้ ออปตาโปนซอรัสมา ไม่โจมตีด้วย ผมจะ ก็เหมือนเดิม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 ผมว่ามันไม่เก็บ stack มันป้องกัน4โอเค <laughs> เพราะฉันจำได้จาก4ยกที่ผ่านมายังไงบทเรียนมันต้องมีโอเค ผมรอดด้วย <laughs> โอ้ยกงโกสุคัตผมไม่ธรรมดา เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มาออกมา <laughs> ใหญ่หมูโพดอนจัดการมันโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายแล้วเหลือให้เพื่อนหมดเลยนะผม <laughs> ขย้ำมันนี่นะเรียบร้อยออกมาแค่ชั่วครู่ชั่วคราวก็กลับเข้าไปอย่างความไวแสงตาแดงมาเลยทีนะ <laughs> แขนสิท่า มาเลย ไม่โจมตีนะผมสงสัยจะรอดอีกตัวหนึ่งผม ทำงี้ทำงี้ทำงี้เอาสิโจมตีไม่โจมตีก็มาขาบวกขาทนมานะ <laughs> สงสัยผมจะรอดทุกตัวมาเลย มันอดไม่ได้หรอกโพมาสไปนั้นนะผม มันต้องมีอารมณ์เดือดอ่ะต้องมีโมโหกันบ้างนะคิดไว้เพราะตามันแดงเลยทีเดียว มันต้องกัดผมวันใดวันหนึ่งอ่ะ นะในช่วงจังหวะไหนจังหวะหนึ่งมันต้องกัดเราอย่างแน่นอนมาเลย อุ้ยมันยังอดได้ว่ะ ใจมันได้ว่ะมันไม่ธรรมดาว่ะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะผมแล้วก็โจมตี1เหลือไป4 <laughs> เอาสิ ยับมัน ให้มันรู้กันไปนี่นะเอาสิ แค้นไหมเจ็บไหมฮะแกต้องเจ็บแค้นบ้างแหละแกเป็นกินเนื้อสายทะลวงฟันนั่นนึกแล้วกินเนื้อสายทะลวงฟันเอ้ย <laughs> ขอฉันแก้คืนบ้างกันแล้วกันโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ตายซะอยู่เลย นี่บังอาจนักนี่นะโหไปเลยนะผมโอเคมาเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วนะทีเล็กบันแฉ่ง <laughs> แกนี่บทน้อยเหลือเกินออกมาสุดท้ายแล้วก็กลับไปอย่างรวดเร็ว อุ้ยโจมตีเลยอะใจมันได้ ตายเลยอะตัวที่ผมอยากให้เป็นพระเอกที่สุดก็คือตัวนี้นะผม อุตส่าห์รับการโจมตีจาก ทุกสารทิศสารทางแล้วก็เก็บ stack จนให้เพื่อนได้รับชัยชนะดังนั้นวันนี้ต้องเป็นพระเอกโชว์ซะหน่อย โกโกสุกัสนี่นะควรหน้าก็ให้จะมาหล่อเท่าฉันไม่ได้ <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าใครหล่อที่สุดนาทีนี้ โอเคได้แล้วนะครับผม SPHENACODON วู้ฮู้รอมาเกือบ1เดือนนะผมโอเค250 500ได้คืนแล้วนะผมSPHENACODON วู้ฮู้ ทราน JW อีก 1,300 นะผมโอเคช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตีแพ็คเลยนะ JW ก็เลยไม่ได้เลื่อนเท่าไหร่นะผม SPHENACODON วู้ฮู้ พี่แย้ฟาร์มไวสูง <laughs> โอเคก็ Cat of Titan ใหม่ก็มารอแล้วนะผมอามูนาซอรัสนะผมนั่นก็เป็นตัวใต้น้ำอีกตัวหนึ่งนะผมเป็นธาตุปะการังนะผมหรือว่าธาตุกระดองของเรานั่นเองนะก็ตัวน่ารักเลยทีเดียว <laughs> แต่ก็เป็นการ์ด Legendary ระดับ2นะครับผมมาพร้อมกับแบงค์500 500 500 ดีฝ่าตะกี้อีกนะอันนี้500หมดเลย <laughs> แล้วแต่ว่าใครจะสุ่มได้นะอะยังไงก็เดือดพอสมควรแล้วสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับได้ตีCat of Titan เหมือนกันหรือเปล่านะแล้วก็ได้ SPHENACODON ในครอบครองเหมือนกันไหมถ้าใครได้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะยากลำบากหรือเปล่าหรือว่าสำหรับน้องๆแล้วสบายมาก <laughs> พอจริงแล้วนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้พี่ Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย